พี่ค่ะช้าๆค่ะ โอ้ยไม่สบายเจเจ้เขาไม่กลัวน้ำเขาไม่กลัวเจ็ตสกีค่ะเขากลัวทราย
หนูกลัวทรายอย่างเดียวหนูไม่กลัวอะไร
โอเคค่ะ
ผมจะพาลูกๆไปเล่นเจ็ตสกีครับ ไปดูกันมันเป็นยังไง ลูกผมกลัวทรายอีกแล้วครับไม่กล้าลงมาเดินครับ ลงมาเร็วคนเก่งเร็ว
ลงลูก
ไปขี่เจ็ตสกีกับป๊าไหมสนุกนะ ไปเล่นเจ็ตสกีกับป๊าไหมครับ ลูกสาวป๊าป๊าจะไปเล่นเจ็ตสกีกับป๊า ถ้าขับเจ็ตสกีชนกันที่ สี่พัน ถ้าคว่ำ หมื่นห้าพัน เลย ถ้าจมน้ำผมก็รอดแน่ๆ ผมมีไกด์ไปด้วยครับ
ปุยเมฆกลัวไหมคะ
กลัว
กลัวแล้วจะเล่นเหรอคะ
เล่น
กลัวแล้วจะเล่น
มามาไม่ต้องห่วงจะดูแลตัวเอง
พี่ค่ะช้าๆค่ะ โอ้ยไม่สบายโอ้ห้าโมงแล้วยังแดดแรงอยู่เลยค่ะ ทุกคนดูดีขาวมากอ่ะ
มาจ๋ามาก
สนุกไหมเจ๊เจ๊
หนุกมากค่ะ
โอ้โหสนุกมาก
ไปบอกมา
มาลองสิสนุกนะหนุกมากเลยพี่ก็หลับตาแล้วน้ำทะเลมันก็สร้างหุ่นยักษ์
ไปต่อไหมคะหรือลง
ไปต่อ
ไหมลูก เดี๋ยวไปต่อด้วย
อ่ะโอเคไปต่อค่ะ เชิญค่ะ
ไปด้วยเหรอ
ไปหมออย่าไปขี่เจ็ตสกีไหมครับ
ไม่อยากจะมีอันตราย
โอ้ งั้นอยู่กับมาม่าเนาะโอเคไหม
โอเคตัด
เจเจ้เขาไม่กลัวน้ำเขาไม่กลัวเจ็ตสกีค่ะเขากลัวทรายไม่ไม่เป็นอะไรคะ
กลัวทราย
ทุกคนมีวิธีอะไรบ้างที่ทำให้ลูกไม่กลัวทรายคะเขากลัวทรายที่ทะเลเท่านั้นด้วยนะคะทรายที่อื่นเขาก็ไม่กลัว
หนูกลัวทรายอย่างเดียวหนูไม่กลัวอะไร
โอเคค่ะ
พยายามจะเข้าตาหนูแต่ก็เข้าไม่ได้เพราะหนูหลับตา
เก่งมาก
อะไรจะอยู่ในห้องเครื่องไม่สำคัญหรอกสิ่งเดียวที่สำคัญที่สุดคือใครอยู่หลังพวงมาลัย
ไปไหม
ไปเปล่า
ไปไหม
กลัวเลย